โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมาสปอยอนิเมะเรื่องสัปยุทธ์ทะลุฟ้านะครับก็จะเป็นตอนล่าสุดตอนที่เจ็ดนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยตอนที่เจ็ดหลังจากที่อู่ฮาวได้ลงสนามการประลองมาแล้วสายตาของเขานั้นก็ไม่ได้จับจ้องไปที่คู่ต่อสู้แต่อย่างใดจับจ้องมาที่หน้าพระเอกด้วยความดุดันเป็นอย่างมากเหมือนกับเขาไม่พอใจพระเอกอยู่นั่นเองจึงทำให้อาจารย์รัวรินนะฮะก็เลยได้บอกกับพระเอกว่าที่อู่ฮาวนะฮะไม่ชอบพระเอกแบบนี้ก็เพราะว่าตัวเขาเองก็แอบชอบชวินเออเหมือนกันและเมื่อได้รู้ว่าพระเอกมาที่นี่ตัวเขาเองจึงมาที่นี่เพื่อจัดการกับพระเอกให้ได้เหมือนกันเพื่อให้ได้รู้ว่านะฮะใครคู่ควรเหมาะสมกับชวินเออนั่นเองแต่ทว่าพระเอกนั้นก็ไม่ได้คิดกลัวแต่อย่างใดนะฮะก่อนที่พระเอกนั้นจะได้พูดบอกกับชวินเออว่าข้าน่าจะทำให้เจ้าดูเองว่าเจ้านั้นเลือกคนไม่ผิดแน่ข้านี่แหละคู่ควรกับเจ้าที่สุดแล้วและเมื่อทั้งสองพร้อมแล้วการประลองมันก็ได้เริ่มขึ้นในทันทีและเพียงแค่ชั่ววิบตาเดียวเท่านั้นนะฮะอูฮาวก็สามารถกดดันคู่ต่อสู้ของเขายอมแพ้ในการประลองนี้ได้แล้วและเมื่ออูฮาวเอาชนะการประลองนี้ไปได้ตัวเขานั้นก็ไม่ได้รีรอช้าที่จะท้าพระเอกสู้ด้วยเพื่อจะแสดงให้ชวินเออได้รู้ว่าใครกันแน่ที่คู่ควรที่จะเหมาะสมกับเธอโดยพระเอกนั้นก็ไม่ได้ขัดแย้งแต่อย่างใดแต่เขานั้นก็ยังพร้อมที่จะเข้าประลองในครั้งนี้อีกด้วยแต่ก็ดูเหมือนว่านะฮะพวกเขานั้นก็จะไม่สามารถต่อสู้กันได้เนื่องด้วยที่อาจารย์ใหญ่นะฮะมาหยุดทั้งสองเอาไว้ซึ่งการประลองในครั้งนี้ไม่สามารถสู้กันได้ตามอำเภอใจถ้าเกิดว่าพวกเจ้านะต้องการที่จะประลองกันก็ต้องรอให้การประลองในครั้งนี้มันจบลงก่อนเท่านั้นจึงทำให้ทั้งสองนั้นก็เลยต้องยอมหยุดไปแต่ก่อนที่อูฮามจะได้เดินออกไปจากที่นี่ตัวเขานั้นก็ได้พูดบอกพระเอกแล้วสิครับว่าข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนที่ชวินเออเลือกมันจะเป็นแบบไหนแสดงให้ข้าได้รู้ทีว่าชวินเออนั้นเลือกคนไม่ผิดจริงๆและหลังจากที่การประลองในวันนี้ได้จบลงไปนะฮะพวกเขานั้นก็ได้แยกย้ายกันไปพักเพื่อที่วันใหม่นะฮะก็จะได้เข้าร่วมการประลองในวันสุดท้ายนั่นเองพระเอกในวันนี้ตัวเขานั้นก็ได้กลับมาที่ห้องของเขาทำการบ่มเพาะพลังคือเลื่อนขั้นระดับพลังของเขาให้จงได้เพราะว่าอีกไม่นานฮะตัวเขาเองก็จะไปถึงระดับมหาคุรุยุทธหกดาวแล้วแต่ทันใดนั้นอาจารย์เย่าเราก็ได้ปรากฏตัวออกมาซึ่งอาจารย์เย่าเราก็ได้บอกพระเอกว่าหลังจากที่ตัวเขานั้นได้อยู่ที่นี่มาหลายวันพอสมควรนะฮะก็ยังไม่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังเพลิงหฤทัยดาวตกเลยแม้แต่น้อยแต่ตัวเขาเองนั้นก็ยังมั่นใจว่าเพลิงหฤทัยดาวตกมันจะต้องอยู่ที่สำนักเจียนานแห่งนี้แน่นอนที่ไหนสักแห่งในที่แห่งนี้นะฮะซึ่งอาจารย์เย่าเราก็ได้บอกกับพระเอกถ้าเกิดว่าอยากรู้ความลับเกี่ยวกับเพลิงหฤทัยดาวตกแล้วก็ ตัวเขานั้นจะต้องเข้าไปเป็นศิษย์ชั้นในให้จงได้เพราะกลุ่มเหล่าอาจารย์ใหญ่กลุ่มนั้นนะฮะพวกเขานั้นจะต้องรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเพลิงหฤทัยดาวตกที่ซ่อนเอาไว้อยู่อย่างแน่นอนและเมื่อวันเวลามันได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะฮะวันนี้มันก็มาถึงแล้วเป็นวันสุดท้ายของการประลองที่กำลังจะจัดขึ้นซึ่งคนที่เข้าร่วมในการต่อสู้มันก็มีเพียงแค่ยี่สิบอันดับเท่านั้นนะฮะที่เหลือรอดอยู่ในตอนนี้และในวันนี้ใครที่ยืนหยัดสู้ได้ถึงคนสุดท้ายก็จะเป็นแชมป์ในการประลองในครั้งนี้ไปนะฮะยิ่งคนที่มีอันดับที่สูงเท่าไหร่นะฮะในของสมบัติอะไรต่างๆมันก็จะได้รับมากยิ่งขึ้นเท่านั้นโดยกฎในการประลองในวันนี้มันก็คือทั้งยี่สิบคนนะฮะจะลงสนามไปพร้อมๆกันเลยเข้าต่อสู้จนกว่าจะเหลือคนสุดท้ายยืนหยัดอยู่และคนที่สามารถยืนหยัดได้นะฮะก็ถือว่าจะเป็นแชมป์ไปนะฮะแต่ทว่าในการประลองในครั้งนี้มันก็ยังมีกฎเกณฑ์อีกหนึ่งอย่างก็คือสามารถจับคู่ร่วมสู้กันได้เรียกง่ายๆก็คือจับทีมกันเพื่อต่อสู้กับกลุ่มอื่นๆนั่นเองแถมก็ดูเหมือนว่าก็ยังมีแม่นางหูเจียนะฮะเธอนั้นก็หลังจากที่ได้มาเจอกับพระเอกตัวเธอนั้นก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยทีครับเนื่องด้วยที่เธอนั้นคิดว่าชวินเออนั้นก็เป็นน้องของเธออีกคนหนึ่งนะฮะรักและก็เอ็นดูมากแต่เมื่อมาเห็นพระเอกอยู่ด้วยก็รู้สึกไม่พอใจพระเอกเหมือนกันนะฮะเธอนั้นจึงได้เดินหนีไปซึ่งพระเอกที่เห็นก็ถึงกับงงเลยสิครับกูไปทำอะไรให้ฟันเนี่ยอยู่ๆก็มาโกรธกูซะงั้นจึงทำให้ชวินเออก็ได้บอกกับพระเอกเลยที่แม่นางหูเจียเธอเป็นแบบนี้นะฮะก็เพราะว่าเธอนั้นก็ไม่ค่อยที่จะชอบผู้ชายสักเท่าไหร่แถมถ้าเกิดว่าคนคนนั้นไม่ค่อยจะแข็งแกร่งนะฮะเธอนั้นก็ยิ่งเกลียดเข้าไปมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยถึงแม้จะแข็งแกร่งเธอนั้นก็ยังไม่ชอบขี้หน้าอยู่ดีนั่นเองนะฮะเรียกง่ายๆก็คือเธอนั้นแบบว่าไม่ชอบผู้ชายและเมื่อทั้งยี่สิบคนได้ลงสนามการประลองไปแล้วการประลองมันก็กำลังที่จะเริ่มขึ้นในทันทีโดยพระเอกก็ได้จับคู่กับชวินเอ๋อถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นนะฮะแต่ชวินเอ๋อนั้นก็ยังเป็นกังวลเหมือนกันเพราะไม่ว่าจะเป็นศิษย์พี่ไปซานหูเจียแล้วก็อู่ฮาวทั้งสามคนนั้นนะฮะมีพวกที่มากมายกว่าพวกเขามากอยากที่จะสามารถรับมือกับพวกเขาได้แน่นอนแต่เรื่องนั้นนะครับพระเอกก็ไม่ได้เป็นกังวลแต่อย่างใดก่อนที่พระเอกนั้นจะได้พูดบอกกับชวินเอ๋อไปอย่างหล่อเทว่าแค่ตัวข้าเพียงแค่คนเดียวมันก็มากพอแล้วที่จะสู้เคียงข้างเจ้าจึงทำให้ในตอนนี้นะฮะตัวเธอนั้นก็มีความมั่นใจขึ้นมาในทันทีว่าพวกเขานั้นจะชนะการประลองในครั้งนี้แน่นอนโดยการต่อสู้กฎใหม่ในครั้งนี้อาจารย์ใหญ่นะที่ตั้งขึ้นมาก็เพราะพวกเขานั้นอยากรู้ในความสามารถของพระเอกว่าถ้าเกิดว่าถูกกดดันจากคู่ต่อสู้มากมายที่รายล้อมเอาไว้ตัวเขาเองจะมีวิธีรับมือกับมันยังไง และเมื่อการประลองมาได้เริ่มขึ้นทุกคนก็ได้เข้าต่อสู้ปะทะพลังกันแบบดุเดือดนะฮะไม่มีใครยอมใครกันเลยก็ว่าได้เข้าตะลุมบอลกันอย่างเมามันและเมื่อศิษย์ส่วนมากนะฮะได้ถูกจัดการไปคนที่ไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่ถูกกำจัดออกไปจากสนามการประลองมันก็มาถึงคู่เดือดแล้วนะฮะพระเอกก็ได้จ้องสบตาไปที่ศิษย์พี่ไปซานของเขาเพื่อที่ตัวเขานะฮะจะเข้าปะทะพลังกับศิษย์พี่ไปซานนั่นเองซึ่งมันก็เป็นระยะเวลานานแสนนานนะฮะที่พวกเขานั้นต่างที่จะรอคอยมาเจอกันและวันนี้มันก็มาถึงจนได้ก่อนที่ศิษย์พี่ไปซานกับพระเอกทั้งสองจะได้พุ่งเข้าต่อสู้กันไปในทันทีด้วยการปะทะพลังดาบของทั้งคู่มันก็ทำให้ศิษย์พี่ไปซานก็ดูเหมือนว่าจะเสียเปรียบในการต่อสู้กับพระเอกมากเขานั้นไม่สามารถรับมือกับการโจมตีของพระเอกได้เลยจึงทำให้ตัวเขานั้นก็เลยต้องได้งัดพลังเอาจริงออกมาเป็นพลังหอกพายุผ่าพิภพเขาโจมตีพระเอกไปในครั้งนี้แต่หารู้ไหมว่าการโจมตีของเขาไม่สามารถที่ทำอะไรพระเอกได้เลยถึงแม้ว่าการโจมตีนี้มันจะรุนแรงมากในเหล่าหมู่ผู้คนที่อยู่ในสถาบันเจียนนานแห่งนี้แต่เมื่อมาอยู่ต่อหน้าพระเอกแล้วนะฮะพระเอกสามารถใช้เพลิงสีเขียวของเขาและก็รวบรวมเข้ากับพลังดาบสามารถป้องกันพลังนี้เอาไว้ได้อย่างง่ายดายจึงทำให้เหล่าท่านอุโสนะฮะไม่ว่าจะเป็นศิษย์พี่ไปซานอาจารย์ลู่ลินแล้วก็เท่าท่านอุโสต่างๆหลังจากที่ได้เห็นพลังเพลิงวิเศษของพระเอกแล้วพวกเขานั้นก็รู้สึกตกใจเลยสิครับว่าไม่คิดเลยนะฮะว่าพระเอกนั้นจะมีพลังเพลิงพิเศษสีเขียวที่แข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้แต่หารู้ไหมว่าในตอนนี้พระเอกนั้นก็คิดว่าจะเอาคืนแล้วก่อนที่พระเอกจะได้ใช้พลังเพลิงสีเขียวของเขาเข้าไปด้วยความเร็วสูงใช้กระบวนท่ามาสัตว์เข้าศิษย์พี่ไปซันแบบรัวซึ่งในตอนนี้ศิษย์พี่ไปซันนะฮะทำได้เพียงรับการโจมตีของพระเอกได้เท่านั้นโดยการใช้เกาะชีของเขาต้านทานพลังการโจมตีของพระเอกเอาไว้ให้ได้จนทำให้เหล่าอาจารย์ใหญ่ที่เห็นพลังการโจมตีของพระเอกแล้วพวกเขานั้นก็ยิ่งทึ่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเพราะเนื่องด้วยที่การโจมตีหมัดของพระเอกนั้นแต่ละหมัดมันหนักหน่วงและก็รุนแรงมากเหมือนกับการฝึกของเขานะฮะแบกภูเขาหินไว้ทั้งลูกจึงทำให้ในตอนนี้นะการโจมตีของพระเอกที่ซัดศิษย์พี่ไปซานเข้าแบบรัวระยะเวลาไม่นานนะฮะพระเอกก็สามารถซัดเกาะฉีของศิษย์พี่ไปซานจนแหลกสลายกลายเป็นปุ๋ยผงจนได้จึงทำให้ในตอนนี้พระเอกนั้นก็ได้เปรียบขึ้นมาอย่างมากศิษย์พี่ไปซานโดนพระเอกซัดจนเลือดกระอัดปากกอกในตอนนี้และท้ายที่สุดแล้วพระเอกก็คิดว่าตัวเขานั้นจะปิดฉากแล้วแต่ทว่าปัญหาใหญ่มันก็เกิดขึ้นแล้วแหละสิครับเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นกำลังที่จะเลื่อนระดับพลังของเขา จึงทำให้พลังของเขาถูกระงับชั่วคราวและในตอนนี้ศิษย์พี่ไปชานก็รู้สึกดีใจขึ้นมาละสิครับว่าตัวเขาเองนั้นรอดจากการโจมตีพระเอกแล้วแถมเหล่าท่านอุโสเหล่าอาจารย์ใหญ่ตัวพวกเขาเองนั้นก็รู้สึกเสียดายเลยสิครับหลังจากที่การเลื่อนระดับพลังของพระเอกนั้นมันมาไม่ถูกเวลาจริงๆพระเอกก็คงไม่สามารถเอาชนะในการต่อสู้ได้แน่นอนซึ่งในตอนนี้นะฮะศิษย์พี่ไปซานตัวเขานั้นก็มีความมั่นใจมาแล้วละสิครับว่าเจ้านาแพ้ข้าแล้วล่ะเสี่ยวเยียนและก็จบไปในตอนที่เจ็ดนะครับผมกำลังสนุกกันเลยทีเดียวนะฮะตอนจบมันมักจะจบแบบอ่าค้างคาใจนะครับผมมันก็เป็นแบบว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับอนิเมะหลายๆเรื่องนี่ฮะอยากให้คนติดตามตอนต่อไปนะครับทุกคนสำหรับตอนหน้ามาในอาทิตย์หน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆก็ทุกคนดูคลิปอย่างสนุกแล้วกัน